สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกประพันธ์คุณ วันนี้จะมาแบ่งปัน สาม เทคนิคสู่การสอบติดเป็นนายสิบทหารบก แจ้งข่าวดีก่อนนะครับ จากกรมยุทธศึกษาทหารบกเนี่ยมีการประกาศขยายระยะเวลาในการรับสมัครของนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับใครที่ยังไม่สมัครยังมีเวลาครับ สมัครซะนะก่อนวันที่ ห้า ส่วนใครที่สมัครแล้วก็จะมาเสนอ สาม เทคนิคในการสอบติดเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก เทคนิคข้อที่หนึ่งก็คือต้องรู้โครงสร้างข้อสอบของนายสิบทหารบกก่อน ข้อสอบที่จะออกเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ วิชา หนึ่ง ก็คือคณิตศาสตร์ สามสิบ ข้อ สอง วิทยาศาสตร์ สามสิบ ข้อ สาม ภาษาไทย สามสิบ ข้อ สี่ ภาษาอังกฤษ สามสิบ ข้อ รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ ใช้เวลาทำทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ตกเฉลี่ยข้อละ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับนายสิบตำรวจเนี่ยหนึ่งข้อใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที สิบสอง วิ แต่นายสิบทหารบกใช้เวลา สี่สิบห้า วิ ซึ่งเป็น speed test เร็วมาก ดังนั้นพยายามทำข้อสอบให้ทัน ในส่วนของโครงสร้างข้อสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นวิชาคำนวณครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเป็นวิชาคำนวณเหมือนกันก็ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสำหรับใครที่ถนัดวิชาคำนวณเนี่ยก็พยายามเก็บในส่วนของตรงนี้ให้ได้เยอะๆ แต่น้องคนไหนที่ถนัดวิชาทางด้านภาษาก็เก็บตรงส่วนนี้ให้เยอะสำหรับใครที่ไม่ถนัดเลยทั้งสองอย่างก็พยายามที่จะเก็บคะแนนแต่ละวิชาให้ได้มาก เทคนิคข้อที่สองก็คือว่าจะต้อง balance คะแนนให้เป็นนะครับ balance คะแนนให้เป็นก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะสอบติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมมุติตัวเลขละกันคณิตศาสตร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ได้ครึ่งหนึ่ง สิบห้า ข้อ วิทยาศาสตร์ก็จำสูตรได้ใช้สูตรเป็นก็ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ภาษาไทยก็วิชาของบ้านเราเนาะสามารถเข้าใจอ่านได้ง่ายอ่ะพี่ผู้กองเบนซ์ก็มาสอนให้ด้วยก็ได้สัก ยี่สิบสาม ข้อ ส่วนภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยเก่งอ่ะน้องผู้ชายอาจจะไม่ค่อยเก่งทางด้านภาษาอังกฤษก็ประมาณสัก สิบสาม ข้อ รวมกันก็ เจ็ดสิบสอง ข้อก็ผ่านนะครับ นี่คือเทคนิคในการ balance คะแนนให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องจะสามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้ โดยที่ balance คะแนนทั้งสองส่วนนะจำเอาไว้ว่าคนที่สอบได้คือคนที่ทำข้อสอบทัน ข้อสอบเนี่ยมันจะไม่ยากหรอกธรรมชาติของมันก็คือมันจะมีทั้งข้อง่ายและก็ข้อยากก็จะมีน้องหลายคนทำข้อสอบหน้าเพจเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันมีแต่ข้อสอบง่ายๆทำไมไม่มีข้อยากเลย คือจะบอกว่าข้อสอบเนี่ยมีทั้งง่ายและยาก ดังนั้นน้องก็ต้องเลือกทำข้อที่ง่ายก่อน เก็บข้อง่ายก่อน ข้อง่ายก่อน ข้อยากเอาไว้ที่หลัง เพราะว่าข้อง่ายข้อยากคะแนนเท่ากัน คนที่สอบติดไม่ใช่คนที่ทำข้อสอบได้ทุกข้อหรือทำได้เต็ม คือคนที่ทำข้อสอบทันและก็ได้มากที่สุดและก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเทคนิคสุดท้ายน้องจะต้องเน้นทำข้อสอบเก่า น้องรู้แล้วมีวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ดังนั้นควรที่จะทำข้อสอบเก่า เหตุผลของการทำข้อสอบเก่า อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย ตอนที่พี่สอบเข้าเป็นเตรียมทหารกับสอบเข้าเป็นนายร้อยตำรวจเนี่ยก็จะใช้เทคนิคนี้เหมือนกันในการทำข้อสอบเก่าย้อนหลัง สิบ ปี ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะมาจับเวลาแล้วก็ทำข้อสอบให้ทัน เราจะได้รู้ว่าสถานการณ์จริงมันเป็นยังไง เพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยมันก็เป็นข้อสอบแบบช้อยแหละ สี่ ตัวเลือก แล้วก็จับเวลาแบบนี้ หลายๆคนถามว่าเอาพี่แล้วผมจะไปหาข้อสอบเก่าได้ที่ไหน ก็เข้าไปที่เว็บ Nine ร้อยเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ เอ็น อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอท คอม นะครับ ทางทีมงานได้จัดเตรียมข้อสอบเก่าของนายสิบทหารบกไว้ให้แล้ว ก็โหลดแล้วก็มาทำกันสำหรับวันนี้ก็เสนอ สาม เทคนิคแล้วนะ หนึ่ง รู้โครงสร้างของข้อสอบว่ามีอะไรบ้าง สอง balance คะแนนให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เน้นทำข้อสอบเก่าจริง แล้วก็จับเวลา สาม เทคนิคนี้จะช่วยทำให้สามารถเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้สำหรับครั้งนี้ฝากเทคนิคไว้เพียงเท่านี้ก่อนครั้งหน้าจะมานำเสนอเทคนิคดีๆเช่นนี้อีกขอบคุณครับ